ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
เราชอบสวดกัน ว่า สวากขาโตภควตาธัมโมสันดิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโบวิญญูหิติสวดไปก็ไม่รู้แปลว่าอะไร นะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจ มันชัดเจนอยู่ในตัวของมันเอง สันดิติโกเห็นด้วยตัวเราเองสัน อากาลิโกคำสอนที่เรากำลังพูดถึง มันพ้นกาลเวลาก็คือหมายถึงอะไรพ้นกาลเวลา เวลาเราพูดถึงน้ำ โดยตัวธรรมชาติของน้ำมันต้องเปลี่ยนแปลง แต่เวลาเราพูดถึงน้ำในของพระพุทธเจ้าท่านกำลังพูดถึง H2O ส่วนประกอบของน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่นไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็น ไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นมันก็คือ H2O จะอยู่ที่ไหนท่านกำลังพูดถึงตรงนั้นเราไม่ได้พูดถึงน้ำเพราะฉะนั้นมันเป็นอากาลิโก เอหิปัสสิโกเอหิมานิ ปัสสิโกจงดู เป็นพุทธศาสนาสามารถที่จะท้า สามารถที่จะเปิดให้มาวิพากษ์วิจารณ์ได้ตลอด แต่พวกเราเนี่ยโดนวิพากษ์หน่อยก็ อารมณ์ขึ้นเลย แต่คำสอนพระพุทธเจ้าท่านพูดไว้นะเราสวดอยู่ทุกวันมาจงดูเลย ให้มาวิพากษ์เต็มที่เลย เพราะฉะนั้นอาจารย์อาตมาเองไม่เคยกลัวเลยเวลาไปขึ้นเวทีไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะในเวทีต่างศาสนานี่ยิ่งสนุกยิ่งมัน เพราะว่าเราไม่ต้องไปกลัวอะไร สิ่งที่เราพูด เราไม่ได้พูดด้วยอคติสิ่งที่เราพูดเราพูดบนพื้นฐานของธรรมชาติของความเป็นจริง เอหิปัสสิโก แต่ว่าถ้ามาถกเถียงกันในแง่ว่านี่มาดูมาดูมันก็จะเป็น สิ่งที่เราเรียกว่าปรัชญา ปรัชญาดีไหมดี ดีเพื่ออะไรดีเอาไว้ถกเถียงเล่นๆฆ่าเวลา เอาให้สนุกสนุกฆ่าเวลาไม่รู้ทำอะไรก็นั่งถกกันว่าตายแล้วไปไหน สแกนกรรมไหม ถกเถียงไป ซึ่งไร้สาระ อาตมายังน้อยใจ บางครั้งในแง่ของผู้นำหรือว่า นักวิชาการไทย ความคิดดีๆที่อาตมาไปนำเสนอที่ สหประชาชาติความคิดอันหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว บอกว่านั่นก็คือวิธีการแก้อันหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ตามนักวิชาการไทยนะ นักวิชาการไทยเนี่ยไปเปลี่ยนเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเอามาเป็นแค่ที่นาแบ่งเป็น 3-4 ปลอดอะไรต่ออะไรว่าไปเรื่อย แล้วเศรษฐกิจพอเพียงก็ไปใช้ในเอสกิโมก็ไม่ได้สิ ว่าเขาไม่มีนานี่ <laughs> เศรษฐกิจพอเพียงนั้นมันเป็นทฤษฎีอากาลิโก ไม่ใช่เป็นปรัชญา มันเป็นหลักการกระบวนการที่จะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ชัดเจน เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ก็คือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง การเดินสายกลาง มันเป็น ideology หรือไอเดียที่สามารถที่จะเอามาปฏิบัติได้ในเวลานี้แหละ ไม่ใช่ว่ามาเนี่ยเทศสนุกเลยเหลือเอามาเทศถึง 2 ทุ่มอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงแล้ว อันนี้เศรษฐกิจเอาเปรียบแล้วล่ะ มันก็คือมัชฌิมาปฏิปทาแต่ว่านักวิชาการไทยเก่งมากๆ เอาเศรษฐกิจหลักการเศรษฐกิจที่สามารถจะเอามาปรับใช้ในทุกวิธีการแม้แต่ในความคิด ในแง่ของ วิถีชีวิตในแง่ของรูปแบบเศรษฐกิจในแง่ของการปกครองใช้ได้ทั้งหมด ปรากฏว่าใส่พาน ทูลเกล้าขึ้นไปถวายเป็นปรัชญาเลย พอเป็นปรัชญาตกลงทำอะไรตอนนี้ พูด เอามาคุย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตั้งอยู่บนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตกลงมันเป็นรูปจริงเกิดขึ้นจริงไหมตอนนี้พอเป็นปรัชญามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนกับในโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยหรืออะไรสถาบันของเราแต่ละสถาบันก็จะมีปรัชญาหรูใช่ไหม แล้วตกลงเราทำอะไรให้ไปถึงปรัชญาตรงนั้นไหมล่ะ มันก็คือปรัชญา มันดีไหมมันดี ก็อย่างที่บอกว่าดีเพื่ออะไรดีเอาไว้ถกเถียงคุยกันเล่น ฆ่าเวลา มันก็เลยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกลายเป็นเรื่องของเด็กเล่นกลายเป็นว่าเรื่องที่เอามาถกเถียงกันคุยกันไปเล่นๆแทนที่จะน้อมเอามาปฏิบัติเอามาเป็นวิถีชีวิต ซึ่งตรงนั้นมันก็คือเศรษฐกิจพอเพียงในความหมายหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำริขึ้นมาก็คือความจริง มันก็คือหลักมัชฌิมาปฏิปทาหลักมัชฌิมาปฏิปทาคืออะไร ก็คือที่เมื่อกี้เราเริ่มจากคำว่าศีลสมาธิปัญญา
ดร.พระศากยวงศ์วิสุทธิ์ อนิลมาน ธรรมสากิโย ผู้ช่วยเลขานุการสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช บรรยายธรรมเรื่อง ส่องโลก ส่องธรรม เมื่อวันศุกร์ที่ 21 กันยายน 2555 ณ อาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ กรุงเทพมหานคร